กลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันเวิ้งว่าง ไกลสุดลูกหูลูกตา ซ่อนเร้นปริศนาของอารยธรรมที่สาบสูญไปกับสายลมและกาลเวลา นั่นคือ ราปานุย หรือที่เรารู้จักกันในนามเกาะอีสเตอร์ ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นบ้านของชาวโพลินีเซีย ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา พวกเขาสลักหินภูเขาไฟเป็นรูปปั้นโมอายักษ์นับพันตัว บางตัวหนักกว่า แปดสิบ ตัน สูงกว่าตึกสามชั้น คำถามที่ยังคงก้องกังวานคือ พวกเขาเคลื่อนย้ายโมอายเหล่านี้ได้อย่างไร นักวิชาการเสนอสมมุติฐานว่าอาจใช้ไม้สูงและเชือกขนาดใหญ่ เหมือนโมอายกำลังเดินได้ด้วยตัวเอง เสียงกระซิบจากตำนานเล่าขาน แต่แล้วความรุ่งเรืองก็พลิกผันอย่างน่าเศร้า ป่าไม้บนเกาะถูกโค่นจนเกลี้ยง เพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายรูปปั้นยักษ์ สร้างเรือและเป็นเชื้อเพลิง ทรัพยากรธรรมชาติร่อยหรอ ผู้คนอดอยาก ความขัดแย้งนำไปสู่การทำลายล้างกันเอง เมื่อนักสำรวจชาวดัตช์ ยาคอบ ร็อกเกวีน มาถึงในปี หนึ่งเจ็ดสอง สิ่งที่เขาพบคือซากอารยธรรมที่เหลือเพียงเงา โมอายหลายองค์ถูกล้มคว่ำลง ราวกับสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ ทุกวันนี้เกาะอีสเตอร์ยังคงเป็นปริศนาที่เชื้อเชิญให้ค้นหา นักโบราณคดียังคงถกเถียงถึงสาเหตุที่แท้จริงของการล่มสลาย เป็นความโลภของมนุษย์ หรือภัยธรรมชาติที่มิอาจหลีกเลี่ยง หรือแท้จริงแล้ว เกาะแห่งนี้คือกระจกสะท้อนชะตากรรมของมนุษยชาติ ที่อาจกำลังดำเนินรอยตามในวันที่ทรัพยากรโลกกำลังร่อยหรอ